สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะในช่วงของวันที่สิบเจ็ดไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะในเรื่องของการเงินการงานและความรักค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ดวงดาวนะคะเมื่อมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีนะคะก็ย่อมส่งผลให้กับลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรซึ่งดาวแต่ละดวงนะคะของแต่ละลัคนาราศีก็มีความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นได้ว่ามีดาวพระศุกร์ค่ะก็โคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคดาวพระพุธดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งมหาจักรราชาโชคและอุจจาวิราชแต่อยู่ในเรือนมรณะนะคะแต่หลังจากวันที่ยี่สิบสิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระพุธดวงนี้ค่ะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีและก็ยังได้ตำแหน่งที่เด่นดีอีกเช่นเดิมนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคลิปนี้ก็จะพยากรณ์ในเรื่องของการเงินอันดับแรกเลยนะคะในภพการเงินของท่านจะมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนดาวพระราหูนะคะก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้านี้แล้วนะคะและเขาจะอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งปีครึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในเรื่องการเงินส่วนมากมักจะไม่เสียนะคะเพราะดาวประจำเรือนการเงินนั้นโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนั่นเองค่ะแต่ในช่วงระหว่างเดือนกว่าจะไปถึงหนึ่งปีครึ่งนั้นนะคะก็จะมีดวงดาวดวงเล็กๆนะคะที่มีเกณฑ์การโคจรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพราะฉะนั้นการเงินก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ โดยพื้นหลักแล้วการเงินก็ยังโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีนั่นเองค่ะและในช่วงระยะเวลานี้ก็เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าดาวเจ้าเรือนที่ดาวการเงินไปอยู่นั้นเขาก็โคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งประด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินมีเข้ามาก็จริงนะคะแต่ก็ควรจะบริหารในเรื่องของรายจ่ายที่มีออกไปเช่นเดียวกันค่ะอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมจะต้องใจเย็นๆนะคะในการจับจ่ายใช้สอยในช่วงระยะเวลานี้นะคะเห็นเข้ามามากบางท่านก็อาจจะใช้ออกไปมากเช่นเดียวกันก็ขอให้บริหารในตรงจุดนี้นะคะซึ่งแต่ละท่านนะคะในเรื่องของการเงินก็จะไม่เหมือนกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมหรือวาสนาเดิมของแต่ละท่านนั่นเองค่ะในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพยากรณ์ในเรื่องของการงานนะคะในตรงจุดนี้ค่ะในภพการงานก็คือดาวพระศุกร์นะคะในช่วงนี้ก็โคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพคู่ครองคนรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การงานของท่านเด่นดีมากๆนะคะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสายค่ะ บางครั้งนะคะท่านอยู่เฉยๆนะคะก็มีคนมาเสนอให้งานกับท่านนั่นเองค่ะหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะที่มีหุ้นส่วนหุ้นส่วนในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะทำให้ท่านเกิดความรู้สึกหงุดหงิดใจบ้างในบางครั้งนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ใจเย็นๆค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะแก้ไขได้ด้วยสตินะคะและไม่ประมาทในชีวิตค่ะเมื่อเรารู้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราก็ประคับประคองทุกอย่างไปให้ดีนะคะเราพูดถึงการงานนะคะเราก็มาพูดถึงการเงินด้วยค่ะเพราะดาวการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ส่งผลถึงเรื่องการงานเช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระราหูซึ่งหมายถึงการเงินของท่านก็มาเล็งที่ภพการงานของท่านแน่นอนเลยนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมเป็นต้นไปประมาณหนึ่งปีครึ่งท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางท่านอาจจะเปลี่ยนบริษัทบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแผนกหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสายงานของท่านเองก็เป็นไปได้นะคะในตรงจุดนี้ก็จะมีความหมายเช่นนั้นนะคะการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนั่นเองค่ะ การเงินก็ดีการงานก็ก้าวหน้าค่ะเราก็มาดูในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีดาวพระศุกร์ค่ะซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะมาอยู่ที่ภพความรักของท่านในตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดที่เปราะบางมากๆนะคะถึงแม้ดวงดาวจะโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีคนรักของท่านหรือเพศตรงกันข้ามของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขามีพลังการต่อรองจากท่านค่ะเขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรเขาก็จะได้ทั้งนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรก็จะค่อนข้างแคร์คนรักของท่านหรืออาจจะรู้สึกอึดอัดใจเพราะว่าคนรักของท่านก็อาจจะมาบีบบังคับหรือกดดันอะไรท่านในบางเรื่องก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้จิราก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ พยายามค่ะพูดคุยแล้วก็เจรจาแก้ปัญหาด้วยการเจรจานะคะอย่าใช้อารมณ์เป็นอันขาดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีดวงดาวแต่ละดวงนะคะไม่ได้อยู่แบบจีรังยั่งยืนนะคะเดี๋ยวเขาก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราหรือความรู้สึกนึกคิดของคนเราก็ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปตามดวงดาวค่ะขอให้ณตรงจุดนี้นะคะนำคำพยากรณ์ของจิรานะคะเป็นแนวทางแล้วก็แก้กันให้ได้มากที่สุดนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะก็ขอฝากชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในช่วงระยะเวลานี้ให้นิ่งๆเงียบๆนะคะใครจะยังไงนะคะเราก็ไม่พูดค่ะฟังอย่างเดียวนะคะแต่หลังจากวันที่ยี่สิบสิงหาคมเป็นต้นไปท่านอยากจะพูดอะไรท่านพูดไปเลยนะคะท่านพูดแล้วท่านก็จะได้ในสิ่งที่ท่านหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็มีความสำคัญแก่ทุกๆลัคนาเลยนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะในช่วงระยะเวลานี้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของหัวใจสายตานะคะและก็โรคความดันสูงความดันต่ำด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้ามีอาการอะไรที่ผิดปกติก็อย่าลืมนะคะไปหาคุณหมอค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ